ฉันคือมหาเศรษฐี ผู้เป็นทั้งครูและนักเรียน ฉันเรียนรู้และศึกษาสิ่งที่ฉันสนใจใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันรักการเรียนและการเรียนรู้ ฉันเชี่ยวชาญหลายสาขาวิชา ฉันเรียนรู้ทุกวัน ฉันเป็นนักเรียนที่พากเพียร ฉันศึกษาหาความรู้ในทุกวัน ฉันแบ่งปันสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ความรู้และภูมิปัญญาของฉัน ทุกวัน ฉันชอบศึกษาสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจต่อฉันมากที่สุด การศึกษาของฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวฉัน แรงบันดาลใจของฉันเป็นเชื้อเพลิงให้กับการศึกษาของฉัน ฉันเป็นนักอ่านระดับปรมาจารย์ ฉันอ่านอะไร ฉันก็เก็บความรู้นั้น และแบ่งปันความรู้นั้นต่อไป ฉันคือผู้มั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีชีวิตที่แสนวิเศษ ฉันเจริญทางโลก และฉันเจริญทางธรรม อย่างรวดเร็วและสมดุล